ครับตัวนี้ มาแล้วแต้มแรก อู้สีหนักๆครับผม โอ้ ปลายังเนาะ โอ้สีใหญ่อยู่ปลา มาแล้วครับผมแต้มแรกโอ้ปลากดครับใส่สวยเลยนะ ว้ามาแล้วมาแล้ว ปลากดครับปลากด แม่
โอ้โห โอ้ตัวใหญ่วะ
ไม่รู้
ก็ตัวใหญ่แล้วดึงไปไปนู่นละ
เออ อะถึงแล้วถึงแล้ว <laughs> มันครับมัน แผนกรออย่าง <laughs> ตาจีปลาเลย
อันนี้ใหญ่ไหม อันนี้ใหญ่ไหม
เข้ากัน
ไม่กำหมดละ
เออ เอ้ย
เออ
เดี๋ยวหนึ่ง ไม่ละครับผมไม่อีกแต้มแล้ว โอ้ใส่ใหญ่อยู่นี่ มันพอดีอย่างเลยเนาะ คุณครับผมแผนกจีปลาเฮา <laughs> จีปลาสามตัวคักแห้งเลย เพิ่นเพิ่นนั่น <laughs> มื้อนี้มี คนมาจีปลาให้กินเนาะครับเนาะ ได้มาสามตัวครับผม กับบรรยากาศ แม่น้ำเจ้าพระยานี่ ช่วงนี้ก็ฝนตกปล่อยๆครับพอได้นั่งตกได้อยู่ เป็นได้ครับ ย่างปลาแม่น้ำเจ้าพระยาแซ่บบ่ครับผม เออ <laughs> คักขนาด ขาดแต่บักสองสาวเนาะเออ <laughs> สวัสดีครับผมสวัสดีพี่สวัสดีน้องทุกๆท่านเนาะครับเนาะ มื้อนี้ผมคิงก็สิพาพี่พาน้องมา ตกปลาครับผม ตกปลาที่ แม่น้ำเจ้าพระยาเนาะ นั่นๆๆๆตอนแล้วตอนแล้ว <laughs> เฮามื้อนี้เฮามาตกแม่น้ำเอ้ยตกปลาแม่น้ำเจ้าพระยาเนาะครับเนาะ เบ็ดสองคันคือเก่าครับผม คันอ่อนๆนี่แหละ มาลองเบิ่งว่าจะมีผลงานให้พี่ให้น้องได้เบิ่งบ่ กับ หมายแม่น้ำเนาะ คือเก่าครับผม เหยื่อนี่ไส้เดือนน่ะตอดแล้วครับผมนี่คันนี้ เหมือนเหมือนมีปลามากวนเนาะนั่นๆๆๆ กำลังเปิดคลิปเลย ถึก ถึกปลาหรือว่า ไอ้ถึกขยะเนาะนี่ เหยื่อเป็นไส้เดือนเนาะครับเนาะ ตกปลาหน้าดินมื้อนี้ นี่ครับผมเหยื่อไส้เดือน อยากเห็นบ่บุครับในนี้นี่เห็นบ่ นะครับผมไส้เดือนหลายเติบอยู่มื้อนี้ นั่นน่ะบางท่านเพิ่นก็คอมเมนต์มาว่า ให้ผมนี่ใส่ตับไก่เนาะแต่ว่าบ่ทันมีโอกาสหาตับไก่อยู่ แต่ว่ามื้อนี้เราได้ขี้กระเดือนมาลองขี้กระเดือนก่อนครับผม เผื่อมันได้เนาะเหยื่อขี้กระเดือนจั่งใดก็เป็นเหยื่อครอบจักรวาลอยู่แล้ว ปลาหลากหลายชนิดเนาะมันกิน ก็ลองลองเบิ่งก่อนครับถ้ามีโอกาสเดี๋ยวผมจะจัดตับไก่เบิ่ง หลักๆแล้วมีปลากดครับผม ปลากดปลาดุกเนาะแถวนี้เนาะ ไปครับผม รับชมรับเบิ่งนำกันเมื่อกี้ตัวนี้นี่เหมือนปลามันกวนเนาะ ตอดตึ๊บๆนะเห็นบ่ แต่ว่ามันบ่ติดครับผม มื้อนั้นก็ตอดแนวนี้ดุอยู่ คลิปที่แล้วเนาะตอดดุขนาดแต่ว่าบ่ติด เบ็ดผมก็ว่าผมใช้เบ็ดเบ็ดน้อยอยู่เดะ เบ็ดชิโนะเนาะเบอร์สองนั่นๆๆเห็นบ่ครับตอดอีกแล้ว มันต้องดึงตึ๊บๆๆโน้มลงไปเด้อครับมันจึงอยู่ นั่นๆๆๆ นั่นนะ <laughs> อืม มันสิได้วัดได้บ่ โอ้ติดติด มันติดแล้วบ่ เออติดแล้วครับผม ติดเรียบร้อย อ่ะตั้งกล้องไว้แล้วเนาะ ติดแล้วครับตัวนี้ มาแล้วแต้มแรก อืมสีหนักๆครับผม ปลายังเนาะ โอ้สีใหญ่อยู่ปลา มาแล้วครับผมแต้มแรกโอ้ปลากดครับใส่สวยเลยนี่ ว้ามาแล้วมาแล้ว <laughs> ปลากดครับปลากด แม่ ตอดตึ๊บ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 เนาะตัวใหญ่เลยครับผมปลากดปลากด กินขี้กระเดือนครับนี่ใส่ใหญ่เลยมาแล้วครับนี่ ปลากดครับ ใส่ใหญ่ๆเลยหมานมันหมานครับผมแต้มแรกมาแล้ว ไปครับผมไปเบิ่งกันต่อเนาะนี่ แต้มแรกกำลังมาเลยครับ ใส่ถือว่าใหญ่อยู่นี่ปลากดนี่ โอ้ปลากดครับ ตอดดีแห้งเลยครับผม แต่ว่าบัดยามเราสิวัดมันปล่อยครับผม งั้น เออดูครับโอ้ย กันห่าง เอออยู่บ่ วัดโกนี่น่าจะอยู่นะ ในปลาบ่ล่ะ คือบ่มี แห้งดึงแน่ล่ะ มันขี้เหงื่อบ่ โอ้ปลาครับผมปลาปลา ดึงค่อยๆเนาะนึกว่าบ่แม่นปลาเนี่ย อ๋อครับผม โอ้ มาอีกแล้วครับผม โอ้ปลากดใส่งามๆเลย กดทะเลครับผมนี่ หมานมันหมานครับนี่ มาอีกแต้มแล้วเนาะ สำหรับปลากดทะเล ตัวนี้ก็เหมือนมีตัวกวนครับผม แต้มที่สองเนี่ย รู้สึกว่ากินระแวงครับผม ปลานี่ มัน กินเหมือนระแวงเนาะ มันค่อยๆตอดครับผม ตอดแล้วมันก็ ปล่อยตอดแล้วก็ปล่อยครับผม เมื่อกี้นี่ก็ติดบินบินเด้ ตัวที่สองเนี่ย คันนี้ก็ตอดคือกันครับผม ตอดแล้วก็ เหมือนตอดแล้วก็คายเหงื่อตอดแล้วคายเหงื่อครับผม กินบ่ค่อยอยู่เนาะบ่ค่อยติดครับผม แต่ว่ามีตัวกวนเรื่อยๆอยู่ กวนจนเหยื่อหายหมดเนี่ยนะครับผม ตอดจนร้อนแต่บ่ได้ตัว ตอดจนร้อนแต่บ่ได้ตัว <laughs> ปลากินครับผม
โอ้นะโอ้โหโอ้ตัวใหญ่วะ
ไม่รู้ ตัวเท่ากันนั่นแหละ โอ้ เฮ้ยตัวนี้สียังไง
รู้ยัง เดี๋ยวยังไม่รู้
ไม่ได้รู้ แช่งให้ปลาหลุด แช่งให้ปลาหลุดเนี่ย เออมาอีกแต้มแล้ว
นะ โอ้โหเนาะเออเออเออเขาเดือด
มาอีกแต้มแล้วครับผมเนี่ย กินระแวงเนาะกินติดปลายปากครับผม กินบ่ลึก กินแบบ กินระแวงระแวงเนาะมาอีกแต้มแล้วครับผมหมานมันหมานครับ ระวังปากมือ
เดี๋ยว
เดี๋ยวบ่หมด
ปลาแบบนี้ปลาแบบนี้กินง่ายยังหรอ
ปลาไหน ลุ้นกันต่อครับหมานบ่ ได้สามโตแล้วเนาะ โตกับสีงามเลย คุณครับผมแผนกจีปลาเฮา <laughs> จีปลาสามโตคักแห้งเลย เพิ่นเพิ่นเพิ่น <laughs> มื้อนี้มี คนมาจีปลาให้กินเนาะครับเนาะ ได้มาสามโตครับผม กับบรรยากาศ แม่น้ำเจ้าพระยานี่ ช่วงนี้ก็ฝนตกปล่อยๆครับพอได้นั่งตกได้อยู่ นะ มื้อนี้ มื้อนี้ทำลายสถิติเด้ ปกติได้มื้อละสองตัว มื้อนี้ได้สามตัว ถือว่าปาฏิหาริย์ครับผม <laughs> เดี๋ยวเราก็ไปลองเบิ่งกันต่อ ว่าจะได้เพิ่มอีกบ่เนาะ ตกสีรินๆครับช่วงนี้ รู้สึกว่าพายุน่าจะเข้าแล้วฝนตกแรงเนาะ นี่ครับผม ครับ ช่วงนี้เป็นเวลาช่วงสี่โมงนะครับเนาะ อาจจะตกไปถึงห้าโมงพู้นแหละ เหลืออีกชั่วโมงกว่าๆเพื่อมีตัวมากินเนาะ ปลากินอีกแล้วครับผม
ดึงดึงเลย ดึงเลย เออก็ตัวใหญ่แล้วดึงไปไปนู่นละ
เออ มาถึงแล้วถึงแล้ว <laughs> มาครับมา แผนกรออย่าง <laughs> ตาจี้ปลาเลย
นี่ใหญ่ไหม อันนี้ใหญ่ไหม
เข้ากันเลย
เท่ากันหมดเลย
เอ้ย เอ้ย
เฮ้ย
เดี๋ยว ไม่ละครับผมไม่อีกแต้มแล้ว โอ้ใส่ใหญ่อยู่นี่ ตัวพอดีอย่างเลยเนาะ ลองปักมือนะ <laughs> แผนกรออย่างปลาเนาะ มันๆครับ รู้สึกว่าปลากินเรื่อยๆครับผม อากาศก็สีครึมๆเนาะปลาก็ กัดเรื่อยๆครับ มันๆนำกัน <laughs> จอดก่อนมานะครับผม มา มาอีกแต้มนะครับเนี่ยปลากดเนาะ สีใหญ่เลย เอ้ย นะ หัวโปกๆ <laughs> หวานๆครับผม กดกด มาครับผม กิน กินปลาจีปลาจีของจานแชะจีให้กินเนาะนี่ เบิ่งอะสัมผัสเบิ่ง แซ่บบ่ <laughs> เออ แซ่บอยู่อ่ะปลากดทะเลเออแหละเอาแหละ ปลากดบ่มีเกลือเด้ ปลากดทะเลย่างครับผม บ่มีฮอดเกลือ <laughs> ย่างเพียวๆเลย ขาดแต่บักสองสาวนะเด้ โอ้ บ่มีเกลือเนาะ กับบักสองสาวนี่เนาะ ได้ได้สักขวดเล็กนึงเนี่ยคงจะดี <laughs> นะครับผมปลากดทะเล โตบักใหญ่เอฟเอฟเลยเนาะ นั่นแหละอืม นะครับกินก่อนกินก่อน <laughs> โอ้โดนแล้วครับผม <laughs> ตกไปกินเลยเนาะ แต่ว่าตั้งกล้องไว้ว่า ถ่ายเอาบรรยากาศเนาะ มาอีกแล้วครับผม โอ้ปรากฏ ตัวนี้น่าจะบ่ค่อยใหญ่ปานใด เอ้ยเหี้ย ใส่เลียๆกันเลยเนาะ มาอีกแต้มแล้วครับผมมันๆครับกับปลากดเนาะ กดทะเล ใส่พ่อตึงมือเนาะกับปลากดทะเลนี่ครับผม มันๆครับ โอ้ พระเลย โอ้ ติดกันเลย ถ้าแต่ไอเอาอีกขั้นหนึ่งอยู่เนาะ พร้อมกันเลย ถอดพร้อมๆกันเลย เอาบ่ทันครับผม อันนี้ถอดเดี๋ยวขั้นเฮียลงเลย
โอ้หอมมากเลย
กินดีเลยเสีย
อืม
เอ่อเดี๋ยวถือไว้ก่อนดิ <laughs> เออ แหมมาอย่างมาอีกโตแล้วเนาะ ล้างมือก่อน นี่จานแคะย่างปลามาให้อีกโตแล้วครับผม ไปกินปลาแซ่บๆกันนี่ เป็นไดครับ ย่างปลาแม่น้ำเจ้าพระยาแซ่บบ่ครับผม เออ <laughs> คักขนาด ขาดแต่บักสองซาวเนาะ เออ <laughs> บอกถ้ามีขวดน้อยสักขวดนี่คงสิดีมันว่าเดะ <laughs> นอนอยู่นี่ก็ได้แหล้วเบิ่งทรงแล้ว <laughs> คลิปนี้ผมคิงก็ต้องขอลาพี่ลาน้องไว้เพียงเท่านี้เนาะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผม <laughs> คลิปนี้ก็เริ่มสิมืดแล้วเนาะ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยไว้ ณ ที่นี้ด้วยเนาะครับเนาะ กับการตกปลาหน้าดินครับ คันน้อยๆ พอได้ม่วนอยู่ครับผม พอได้เย้อได้ม่วนอยู่กับปลากดทะเลเนาะ ว่าสิมาหาปลาดุกนำแหละ แต่มันบ่ได้ครับผม มื้อนี้ก็ต้องขอลาไว้เพียงเท่านี้เนาะครับเนาะ ขอบคุณครับผม สวัสดีน้าๆทุกท่านด้วยนะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ